โลกยุคใหม่กันหมุนไปอย่างรวดเร็วนะไอสัตว์ไดโนเสาร์พันธุ์กินสัตว์ก็คือชนชั้นปกครองเนี่ยแล้วก็ปรสิตก็คือไอ้กษัตริย์มหิดลน่ะมันไม่ชอบสิ่งนี้นะทั้งพยายามแช่แข็งและใช้กำลังกองทหารนะและกฎหมายจากศาลภายใต้หมอยของไอ้ซางหีทุกศาลนะมาแรงแซงนรกก็คืออีแก่เมธินีชโลธรประธานศาลดีกวยแล้วก็ไอ้หมาชนาทิพย์เหมือนพะวงนะอีแก่กรกัญญาสุวรรณพานิชเลขาธิการประธานศาลดีกวยไอสัตว์พิมพ์ธงสันติเลขาธิการสถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ไอสัตว์พงเดชวานิชกิติกุลเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมนะไอ้ฝุ่นใต้ตีนรับใช้แมงดาวชิราลงกรณ์พวกนี้ทำงานฝากขังเด็กสมใจหน้าเช็ดหีวชิราลงกรณ์ก็เลยได้รับการปูนบำเหน็จโดยการให้เข้าไปอาศัยอยู่ในบ้านพักหรูป่าแหว่งเป็นที่เรียบร้อยนะคุยรัวๆนะไอ้พวกชาติหมาศาลตุลากวยศาลดีกวยนะศาลรัฐธรรมนูญคุยคุยคุยศาลหัวคุยขี้ข้าและทาส แม้แต่พวกอัยการเรียกไข่ยันยันกษัตริย์หัวคุยนะ
<laughs>
โน่นไปแล้วค่ะพาสนมกับกะหรี่วังไปเยอรมันสวิงกิ้งในฮาเร็มตามปกติ
อืม อืม
ปีละ200ล้านกว่ายูโรนะคะ
อืม อืม
อยู่ไม่อยู่ก็ต้องใจค่ะไอ้ควายวชิราลงกรณ์ตลอนเยสจากโคกหนองในไปเยอรมนี ไอ้สารเฮียจัดการเด็กไม่พอนะ รอเชือดนักการเมืองในสภาที่ปราศัยไม่ไว้วางใจฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ทุนผูกขาดค่ะบริษัทไฟฟ้ากัฟร่วมมือโดยกระทรวงแก่นแต่ DES หนุกหนานมากค่ะพรรคไหนจะเจอยุบแต่มันต้องล้างไพ่ก่อนเลือกตั้งนะคะแค่สว250สวะขี้เปียกเหี้ยในสภาเนี่ยยังเอาไม่อยู่แล้วสูเจ้าจะสู้กับระบอบประยุทธ์นักโทษเดนตายนี่ได้ยังไงฮะ
อืม
ไอ้แก่ธนินเจียไตบอกไว้ว่าตูลูกพ่อเต็มเหนียวไปเลยจัดได้จัดไปเลยไอ้พวกหิวแสงจัดให้หมดยุบพรรคได้ก็ยุบนะตัดสิทธิ์สัก10 ปีดำเนินคดีตบท้ายด้วยนะแม่เห็นมันทำกับพวกนักการเมืองนี้ที่แจ้งเกิดให้ดับวูบหน้าหงายหัวทิ่มน่ะมันเล่นไม่ให้ผุดไม่ให้เกิดกันเลยนะจำได้ไหมกำลังแนะนำตัวอย่างนางสาวบัวสาวเฒ่าโสดกระปริบกระปลอยลอยและลิ้วปลิวหลุดวงจรต้องรอนางอายุ80 ปีนางถึงจะได้กลับมาเล่นการเมืองได้อีกค่ะตอนนี้ก็ไปดาวอังคารนะคะจริงก็ขำไม่ออกงงในงงกรณีนี้นะก็น่าสงสารนางนะ
เจ๊บัวโดนด้วยเหรอไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองโดนด้วยเหรอ
โดนสิ โดนดินี่ขนาดเป็นพี่สาวไอ้ซางหียังเจอดีสักขนาดนี้นะ
อ๋อ อืม
แถมยังตัดบรรดาไส้ติ่งไทยรักษาชาติทั้งวงนะไม่ใช่แค่ To be number one ซูซี่หีเหนียวคนเดียวนะคะไม่ได้แจ้งเกิดนะตายหมู่ค่ะทุกคนนะ
น้องกายที่มาออกรายการเมื่อวานก็เป็นหนึ่งในนั้นโฆษกพรรคไทยรักษาชาติ
ไฟแรงๆกันทั้งนั้นน่ะรุ่งริ่งกันทั่วหน้าจำได้นะจ๊ะและตอนนี้ก็มีดาวดวงใหม่ที่กำลังจะจรัสแสงสั่งตรงจากดูไบสายเหลืองอ่อยค่ะคุณพ่อมั่นใจก็กำลังจะโดนจิ้งจกและฝูงไฮยีน่าไอสัตว์สนธิยาสวัสดีที่ปรึกษาของไอศิระเจนราคะอดีตนักโทษช่อโกงนะคะไอไฮยีน่าสนธิยาสวัสดีเป็นกรรมาธิการกฎหมายยื่นร้องเรียนปปช.และไอปปช.นี่ก็จิ้งจอกที่รับใช้ปรสิตอีกคณะหนึ่งนะแก๊งปปช.แก๊งกกต.แก๊งสตง.แล้วแก๊งสวแก๊งหนอแต่พวกนี้มันไม่เคยตรวจสอบฝั่งรัฐบาลเลยนะสมัยก่อนตรวจแต่ฝั่งรัฐบาลที่โดนปล้นอำนาจตระกูลชินเท่านั้นค่ะดูสิพี่น้องเรากำลังโดนระบอบศักดินาราชาธิปไตยเนี่ยมันใช้ทุกองค์กรตัวย่อมาทำลายนะมาทำลายประชาชนอย่างเราเนี่ยและอีกหนึ่งแก๊งที่ไม่เอ่ยไม่ได้นะแก๊งกอรมนนี่ยิ่งระยำสัตว์หมาค่ะไอสัตว์ณัฐพลนาคพาณิชย์ไอฆาตกรโรคจิตฆ่าต่อเนื่องไอชาติหมานี่มึงฆ่ามากี่ร้อยศพแล้วนะมั่นหน้ามั่นควยมานั่งคุม
เออ
ควบคุมโลกค่ะแล้วก็เปิดประเทศลูกอีช้างลากเย็ดหน้าเช็ดหีณัฐพลนาคพาณิชย์นะ ส่วนลูกทาสลูกไพร่นะก็รีดมันไปเรื่อยๆขึ้นภาษีขึ้นราคาสินค้าทุกอย่างค่ะน้ำมันของทหารกับไอ้หอยเนี่ยขึ้นไปเลย 40-50 ต่อลิตรนะเอาไปเลยภาษีเหล้าภาษีบุหรี่เนี่ยบี้พวกมันเข้าไปลูกทาสลูกไพร่สลิมมันน่าโง่จะตายเจ้าสัวครึ่งหนึ่งเจ้าหอยครึ่งหนึ่งและไอ้พวกสสนี่ค่อยบี้มันทีละตัวที่เหลือก็กลัวหัวหดนะคะกดมันเข้าไปกดมันเข้าไปไทยเปยไทยกัวไทยเฉยต้มมันเข้าไปให้สุกนะและเลือกยังไงก็ไม่ชนะเพราะฝั่งปรสิตวางตัวไว้เรียบร้อยแล้วไอ้จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะดูพวกรัฐบาลชุดไอ้ตาเหล่ซะก่อนนะ คนของอีขาทางทั้งนั้นนะไอ้ตูตาเหล่เอ่ยไอ้อนุทินเอ่ยไอ้แปะเอ่ยนี่ไอ้สัตว์นี่ก็ปูทางตั้งแต่เป็นผบ.ตำรวจแล้วนะไอ้สัตว์ชวนนี่ก็หมาเห็นเครื่องบินอยากเป็นแฟนอีขาทางแทบตายก็ขอเป็นทาสรับใช้มาเป็นประธานสภารังโจร500ค่ะทางสวเห็บหมาข้างไข่ข้างแคมมหิดลเนี่ยนะเลือกมากับมือถามหน่อยจะเอาอะไรไปสู้กับโจร500นรกแตกพวกนี้ขนาดนายทุนนี่สั่งคุมสภาได้นักการเมืองยังมึนนะนี่ก็โง่จริงๆพวกมึงโง่หรือเปล่าวะนะอภิปรายพาดพิงถึงนายทุนนี่เจอสารหัวดอนหนอแตดเรียกยิกยิกฟ้องค่ะรับลูกกันดีดีนะเย็ดแม่จริงๆยุคไอ้หน้าเช็ดหีวชิราลงกรณ์เมียกะหรี่ว่างครึ่งร้อยแต่ละคนเหี้ยเหี้ยอุบาทอุบาททั้งนั้นนะแล้วไอ้ไทยรักษา มึงก็เข้าพบไอ้หน้าเช็ดหีเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการสูงสุดนี่ไอ้ควายเฉลิมพลศรีสวัสดิ์มึงเป็นญาติฝั่งไหนของไอ้สั่งคำที่โดนจีนฉีดยาตายจากคดีไอ้หนอคำวะมึงกลับไปดูดิหน้าแม่งเหมือนมึงอ่ะฮะไอ้สัตว์เฉลิมพลศรีสวัสดิ์หน้าโจร500มึงลากออกมาเลยนะแบล็คฮอคกับปืนใหญ่ไอ้หน้าหีกูอยากจะดูไอ้เฮียนี่มันหน้าโง่เนี่ยไอ้ชาติหมาเฉลิมพลศรีสวัสดิ์เนี่ยทหารขี้หีทั้งหลายไปเอาทรัพย์สินของอีขาทางแม่มึงคืนมาถ้ามึงเก่งนักจัดทัพไปเอาคืนมาเอาทหารหมาไปกระชากหนังหัวทหารบกเรืออากาศแล้วก็ตำรวจเนี่ยไปเอาทรัพย์ของอีฟันเหลืองลูกไอสัตว์บอดคืนมาจากไอ้สีให้ว่องเลยนะคะ
อืม
ไม่ใช่ให้มึงมานั่งในสภาเป็นสวสวะขยะเดนนรกคอยรังแกเด็กนะไอชาติชั่วสี่เหล่าทัพฝูงหมาจิ้งจอกเสงเคงทั้งหลายนะไม่ใช่หน้าที่ของโจร500อย่างพวกมึงนะใส่หัวออกไปแล้วนายทุนเจ๊กนรกและเครือข่ายที่มีที่ดินมากมายมหาศาลนะไอ้แก่ธนินนี่มีเกือบล้านไร่นะโดยรวมจากส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่แถบ เขตเศรษฐกิจนะไข่แดงดีทางคมนาคมสะดวกสบายนะและไอสัตว์เจริญเบียร์ช้างเนี่ยก็มีที่ดินเกิน2ล้านไร่แล้วนะส่วนใหญ่จะเป็นที่ที่มีแร่ธาตุน้ำมันกับทองคำในสำรวจเรียบร้อยเวลานี้คงจะมีที่ดินเพิ่มขึ้นอีกมากมายนี่สำรวจเมื่อ5ปีที่แล้วนะแล้วก็เป็นเจ้าของที่ดินที่คาบลูกคาบดอกนะคล้ายๆกับชายป่าชายเขาเนี่ยซึ่งมีแร่ธาตุที่ทั่วโลกต้องการมากมายนะอย่างที่เคยบอกว่าการสำรวจแร่ธาตุทรัพยากรเนี่ยมันถูกสำรวจตั้งแต่ปี 2496 มาแล้วนะควบคุมแผนทรัพยากรธรรมชาติโดยตระกูลจกกีมหิดลค่ะนะคะตอนนี้มันก็ทำแผนแร่ธาตุเนี่ย20 ปีล่วงหน้าไว้เรียบร้อยนะคะพี่น้องนะก็ ดิฉันก็เอาใจช่วยพวกท่านนะคะพวกสสด้วยนะคะหิวแสงนะ มาทีเนี้ยมาตอนนี้ก็คือมาผิดเวลามากเลยอ่ะแต่ยังไงก็ให้โอกาสพวกคุณนะคะพวกคุณจะไปตายกันที่ไหนก็เอาเลยนะคะจะตายกันที่ศาลหรือว่าที่ไหนก็ตามนะเอาให้เต็มที่นะคะตอนนี้มันก็รอเชือดพวกคุณค่ะปปช.นะคะ